ก็สวัสดีอีกรอบนะครับท่านผู้ชมวันนี้คือเขื่อนลำตะคองครับ ดูกังหัน พัดลมกังหันพลังงานไฟฟ้า ต้นนี้ก็จะเห็นชัดทางด้านนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสองต้น อันนี้คือเขื่อนลำตะคองครับ ถนนฝั่งนู้นไม่เคยเอารถไปวิ่งนะไม่รู้ว่าเข้าไปยังไง ศักยภาพ ของเขาเวสตาเคย ภาพบรรยากาศกิจกรรม ตีแคลกตีแกลบตีแก๊สการไฟฟ้า เดี๋ยวจะให้ดู ทางเขื่อนลำตะคอง ตอนวันที่ไปปะรถนะมีน้องสองคนมันคุยกัน จะมานั่งกินลมเขื่อนลำตะคอง เออถ้าอย่างนั้นก็ใจเอากับผมแล้วล่ะครับ แค่มากินลมก็จะนั่งมาเขื่อนลำตะคอง เดี๋ยวจะรอชมดวงอาทิตย์ตกที่นี่ ค่า พี เอ็ม นี้เหมือนเหมือนจะใกล้หมดแล้วนะครับเพราะว่า ตอนที่ค่า พี เอ็ม มีมากๆดวงอาทิตย์ อยู่ระหว่างนี้มันจะมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ตาเปล่าแล้ว อาจจะยังรถวิ่งในทางด่วน ทางปกติ ทางในนี้เริ่มเริ่มเห็นแล้วโอ้น้ำลงไปลึกมาก มีคนมาถ่ายรูป เยอะเยอะเยอะ อันนี้เป็นตัว อ่างเก็บน้ำ ขึ้นมาสูงสูง เขา ถ่ายไม่ทำเป็นปอก แต่ถ้าฝนตกลงไปก็ค่อนข้างจะ นะ ว่า ต้องว่ายน้ำอย่างไรกว่าจะ ไปดูตามจุดชมวิว ขอข้ามก่อน เห็น ไม่จะ นี่จะรอด บรรยากาศสุดๆ
เพราะพระอาทิตย์ตกดินหกโมงกว่าจะตกหรือเปล่าก่อน
กำลังมองเห็นสวยครับ ที่จุดรถจอดเนี่ยนักท่องเที่ยวมาดูถ้ำนะดูจะดูดวงอาทิตย์ตก ผมว่านี่ถ้าดูดวงอาทิตย์ตกตรงนี้จะชัดกว่าเยอะ เขื่อนลำตะคองน้ำเหลือน้อยลักษณะนะน้ำเนี่ย เหลือน้อยหลาย รอชมดวงอาทิตย์ตก ที่สันเขื่อนลำตะคองนะ ดูว่าจะสวยงามขนาดไหน กิจกรรม ครอบครัวครับคนอยู่ใกล้ก็ขึ้นมาได้บ่อย คนมาเที่ยวเขายายเที่ยงหรือทางผ่านก็ ก็ต้องแวะครับเพราะ ที่นี่ขึ้นชมวิวฟรีจักรยานเนี่ยสามสิบบาท ขี่จนเหนื่อยจนเมื่อยจนล้านะ เดี๋ยวรอชมวิวเขายายเที่ยง ใกล้ จะหล่นเต็มทีแล้วครับ ถึงสันเขาแล้ว อีกไม่เกินสิบนาทีนี้ จะเห็นดวงอาทิตย์ตกที่เขายายเที่ยง นี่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 เก่งวะเก่งวะ ตกรถนะ ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วครับ ลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆครับ ใกล้ลับขอบฟ้าแล้วครับ ส่วนทางด้านมองไกลๆนั้นก็เป็นที่จอดรถร้านขายของร้านสวัสดิการนะครับ ผมก็ไปถึงก็อาจจะ จบที่ดวงอาทิตย์ตกดินที่นี่อาจจะไม่เดินไป เดี๋ยวรอดูด้วยกันครับ อ่ะเริ่มจะเห็น วินาทีความสวยงามของตะวันลับฟ้าแล้วนะครับ ตะวันรับฟ้า น้องจ้าที่เฝ้า ทวินสวยงามบ่ครับพี่น้อง งามหลาย ใครมีโอกาสก็มาครับมามามาเที่ยวมาเบิ่งเด้อพี่น้อง ความสวยงาม สวยบ่ครับสวยบ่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 ดวงอาทิตย์ กำลังจะลับที่ขอบฟ้า จับภาพวินาทีความสวยงาม บนสันเขื่อนลำตะคองครับพี่น้อง ผมจะอยู่จนมันหายลับไปกับตาครับ งามหลาย งามหลายพี่น้องงามหลาย แปลกโทรศัพท์อีกเครื่องมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ <laughs> เออ อีกเครื่องทำไมเขาเห็นเนาะ เอา มาเบิ่งครับมันกำลังจะตกดินแล้วพระอาทิตย์ ที่สันเขื่อนลำตะคอง
อันนี้คืออากาศนะไม่ใช่
สวยครับสวย ลงเห็นครึ่งเลยนะครับ จะจะดูนะครับว่าจะเขาจะใช้เวลากี่นาที ตอนนี้อาตีที่สามสิบ ห้านาทีจะหลุดหายไปไหม สามสิบหก ทางโน้นก็เป็นอีกส่วนน่าจะเป็นส่วนที่สูงที่สุดนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะหายไปแล้วนะครับ นี่ครับสองนาทีใกล้จะมิดแล้ว ผมว่าใช้เวลาแค่ห้านาที ก็ไปแล้ว จุดนี้ก็เหมือนจะหนาว เมื่อคืนนี้หนาวมาก ที่สารคาม จะมืดจะมิดแล้วครับ จะมิดแล้ว อืม
โตแล้วเร็ว ลิลิน เดินเอง